สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ได้มาเที่ยว ดำเนินสะดวกนะครับผมอำเภอดำเนินนะครับผม ก็ได้มาเที่ยวสวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม นี่นะครับผมพันเตี้ยนะครับผม นี่สามปีครับผมสามปี ออกลูกแล้วนะครับผม นะครับ สามปีนะครับเพื่อนมะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยนะครับผม โอ้เตี้ยมาก นี่นะครับ เตี้ยมากเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นป่าเลยนะครับเป็นสวนเลยนะครับผม ก็จะมีคลองน้ำนะครับผม มีคลองน้ำ โอ้เป็นป่าแล้วข้ามไปไม่ได้ครับตรงนู้น ตรง ไม่มีที่ข้ามครับผม นู่นที่ข้ามตรงนู้นอยู่ไกลๆนู่นนะครับผม ต้นเตี้ยมากมะพร้าว นี่นะครับมะพร้าวต้นเตี้ยมาก เป็นป่ามะพร้าวนะครับทุกท่านนะครับผม ป่ามะพร้าวน้ำหอมนะครับผม นะครับ ก็มาส่งงานก็พอดีได้มา ส่งงานในสวนมะพร้าวนะครับผม บ้าน เขาก็อยู่ สวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม นี่นะครับผม ของเขาก็บอกว่ามะพร้าวนี่สามปีครับผมสามปี น้ำใสมากนะครับผมน้ำใสมาก ที่อำเภอดำเนินสะดวกนะครับผม นะครับ โอ้ ต้นเตี้ยมากครับผม แต่ก่อนเขาบอกว่าแผ่นนี้พันเตี้ยนะครับ นี่นะครับผมต่ำ สามปีนะครับแค่นี้ออกลูกแล้วนะครับผมก็ ใช้ได้แล้วนะครับผมมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม มะพร้าวน้ำหอม นู่นนะครับผม ป่าใหญ่เลยนะครับเป็นสวนใหญ่เลยนะครับผมน้ำใสมาก ลงไปนี่น่าเย็นนะครับผมเย็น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  มีแต่ป่ามะพร้าวนั่นเลยนะครับผม สวยงามมากนะครับผม ดูนู่นนะครับผม ที่ที่ข้ามไปไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับผม ทางข้ามอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับผม ก็เขาก็ขี่เรือนะครับขี่เรือรดน้ำ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับสวนมะพร้าวนะครับ ครึ้มฝนมาแล้วนะครับผมครึ้มฝน ครึ้มฝนนะครับผม โอ้ตัวนี้ใหญ่มากนะครับลูกนี้ ดกครับผมดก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  นะครับสวนมะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวกนะครับผม โอ้ลูกนี้ใหญ่มากครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้ใหญ่นะครับสมบูรณ์ สมบูรณ์มาก อือ ป่าใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆ นู่นเนินครับผม น้ำน้ำก็ใส่ ป่ามะพร้าวน้ำหอมนะครับกว้างใหญ่มากนะครับกว้างใหญ่มาก นะครับผม กว้างใหญ่มากๆ โอ้ที่นี่ก็ร่มเย็นนะครับเดินอยู่นี่ร่มเย็นมาก เย็นสบายเลยนะครับผม ชุ่มชื้นนะครับชุ่มชื้น ดูน้ำนะครับเพื่อนๆดูน้ำโอ้น้ำใสจริงๆเลย น้ำใสมากนะครับ ก็เขาบอกว่าปลามาปล่อยไม่ได้นะครับผม นี่ตัวเงินตัวทองนะครับผมกินเรียบ ก็เลยไม่ได้ปล่อยก็จะเป็นปลาธรรมชาติธรรมชาติที่เหลือ ก็ไม่ค่อยมีนะครับผมไม่ค่อยมีปลา ปลาน้ำหอมนะครับผมเนี่ยจากแสงไหม จากทลายไหมเนี่ย กำลังจะออกเลยเนี่ย นี่นะครับ โอ้ ปลามะพร้าวน้ำหอมมันนี้ก็จะเป็นบ้านลูกค้านะครับผมที่ บ้านเจ้าของสวนนะครับผม เจ้าของสวน โอ้ทลายนั้น นู่น เจที่ข้ามไปไม่ได้ ไม่มีที่ข้าม อืม นี่ก็จะเป็นเตยหอมนะครับปลูกไว้นะครับผมนี่นะครับผม กำลังสวยเลยปลูกเตยหอมไว้ นะครับ โอ้กว้างใหญ่มากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ครึ้มฝนมาแล้วนะครับผม ครึ้มฝนมาแล้วนะครับผม ดูนะครับดูทลายนี้นะครับผม โอ้ นี่นะครับผม เตี้ยมากๆเลย เขาบอกมะพร้าวน้ำหอมของแท้เลยนะครับผม จากดำเนินสะดวกนะครับผม นี่นะครับผม สวนมะพร้าว น้ำหอมนะครับผมของแท้เลยนะครับผม ได้มีโอกาสนะครับผมได้มีโอกาส มาเที่ยว เที่ยวสวนมะพร้าวน้ำหอม นะครับ อืมเตี้ยมากๆฮึ ฮึ มะพร้าวร่วงเพื่อนๆนี่โอ้ยร่วงมาได้ไงเดี๋ยวนี้ มะพร้าวร่วงนะครับ เฮ้ย อืม นี่นะครับเพื่อนๆโอ้ อันนี้จะเป็นเรือนะครับทุกท่านจะเป็นเรือนะครับผมโอ้นี่ที่เก็บมะพร้าวนะครับ ตรงนี้ ทีนี้จะเป็นที่เก็บมะพร้าวนะครับ นี่นะครับเป็นรอบ เป็นที่เก็บมะพร้าว นี่นะครับผมจะเป็นรอกนะดึงลงมาเลยนะครับผม เป็นรอกนะครับ ดึงมะพร้าวขึ้นมาทลายมะพร้าวนะ ล่องมาตามคลองนะครับผมตัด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 แล้วก็ลง ล่องมาตามคลองเลยนะครับผมไม่ต้อง หนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอกนะครับผมรอกดึง มะพร้าวขึ้นมานะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นรอกใหญ่เลยนะครับผม เออนี่ใช้เครื่องทุนแรงนะครับ เครื่องทุนแรง โอ้แดดจ้าเลยนะเพื่อนๆเนี่ยแต่ฝนจะตกนะครับผม ดูนะครับผมตรงนี้แดดจ้าเลยนะครับผม ทางนู้นครึ้มนะครับครึ้มฝนจะตก นี่จะเป็นบรรยากาศในสวนนะครับดำเนินสะดวกนะครับผม สวนมะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอม โอ้ ตรงนี้ร้อนนะครับผมร้อน แต่นี่กำลังออก นี่กำลังออก ส่วนนั้นหลบร่มก่อนนะครับทุกท่านนะครับผม นี่จะเป็นเสาลอกนะครับลอกดึงขึ้นมานะครับผม ลอกดึงมะพร้าวนะครับผม แดดร้อนมากๆโอ้โหดูทลายนี้นะครับ นี่นะครับทลายนี้นะครับผมโอ้ นี่นะครับผม มีตัวผึ้งด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับเป็นเรือเรือขนมะพร้าวนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อน เพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม